สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Exclusive Health Talk พบกับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับเป็นประจำในการเอาข้อความรู้ดีๆดูแลสุขภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองญาติพี่น้องบุคลากรสุขภาพตลอดจนประชาชนคนทั่วไปนะครับบอกกล่าวเล่าสู่กันวันนี้เราเดินทางมาที่กองกิจกรรมทางกายเพื่อสุขภาพกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขครับมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการกินการดูแลสุขภาพหลังจากปีใหม่ นะครับหุ่นทำอย่างไรจะไม่พังหลังจากที่ไปพักผ่อนหย่อนใจนะครับฉลองปีใหม่แล้วก็ส่งท้ายปีเก่าฉลองปีใหม่จนกระทั่งมาถึงปีใหม่แล้วร่างกายเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะครับเรามาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้โดยตรงนะครับวิทยากรของเราก็คือคุณครูนะครับครูออฟหรือคุณทัพนฤทธิ์ซ่อนกลิ่นนักวิชาการสาธารณสุขครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เป็นนักวิชาการสาธารณสุข
ครับผม
นะครับหุ่นพังหลังปีใหม่เอาเอาคำจำกัดความของคำว่าหุ่นพัง
อืมหุ่นพังหลังปีใหม่เราอาจจะเป็นเรื่องของการกินหรือการพักผ่อนไม่เพียงพออาจจะมีการฉลอง
ครับ อ่า
อ่ารับประทานกับครอบครัวกับเพื่อนกับเพื่อนๆใช่ไหมครับอาจจะทานเยอะเกินไปน้ำหนักอาจจะดูจากเรื่องของเราอาจจะชั่งน้ำหนักไปก่อน
อ่า
แล้วหลังปีใหม่มาแล้วลองดูซิว่าขึ้นไหมขึ้นมาเท่าไหร่อ่าถ้าขึ้นมาเนี่ยแนวโน้มอาจจะหุ่นพังได้นะครับอ่า
อ่า พัง พังได้ นะครับบางทีเพลเลย
ใช่ครับ
นะครับพังแล้วเพลเคยออกกำลังกายมาหลังปีใหม่ ช่วงเทศกาลฉลอง
อ่าเต็มที่ครับใช่ครับ
แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกาย มาออกใหม่ก็เหมือนกับขี้เกียจไปเลย
ครับ
แล้วก็จะติดนิสัยไปเลย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับ วิธีการปฏิบัติด้วยใช่ไหม
ใช่ครับก็
นะครับ
หุ่นพังเนี่ยครับก็ดูถ้าตามหลักแล้วก็คือ บี เอ็ม ไอ ของผู้ชายครับก็อยู่ที่ประมาณของเราครับอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า ถึง ยี่สิบสองจุดเก้า
บี เอ็ม ไอ นี่คือ Body Mass
เอ่อ ดัชนีมวลกายครับอ่า body mass อ่า index ใช่ครับผม
ครับดัชนีมวลกายคือ Body Mass Index นะครับ ก็คือคำนวณได้จากอะไร
อ่าน้ำหนักส่วนสูงครับเดี๋ยวนี้เรามีเว็บไซต์หรือเข้าไป
ครับ
search หาได้ครับเขาคำนวณให้สำเร็จรูปผ่านเว็บไซต์ได้เลยหรือไม่ถ้าวิธีง่ายๆง่ายที่สุดก็คือเดี๋ยวนี้ก็คือวัดเส้นรอบเอว
อ๋อ เส้นรอบเอว
อ่าเดี๋ยวนี้เรามีเกณฑ์ก็คือเราไม่ต้องไปดูแลแปดสิบเก้าสิบ
ครับ
เราใช้ส่วนสูงของเราเนี่ยครับ
ครับ
หารด้วยสอง
ส่วนสูงเป็น
เป็นเซนติเมตรแล้วก็หารด้วยสอง
เซนติเมตร เซนติเมตรหารด้วยสองนะครับ
อ่าก็จะได้
ส่วนสูงส่วนสูงนี่จะเป็นเซนติเมตรแต่เป็นหารหารด้วยสองนี่คือสอง
หารด้วยสองก็จะเท่ากับรอบเอวเราไม่ควรเกินนั้น
อ๋อนั่นคือรอบเอวแต่ถ้าบีเอ็มไอ
อ่า ใช่ครับนั่นคือรอบเอว
เนี่ยจะต้องเป็นเอา
น้ำหนักครับ
ส่วนสูงน้ำหนักใช่ไหมครับ
ครับกับกับส่วนสูง
น้ำหนักหารด้วยส่วนสูงที่เป็นเมตร
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ยกกำลังสอง
ใช่ครับ
ค่าปกติจะอยู่ในช่วง
สิบ
สิบแปดจุดห้าถึงยี่สิบสี่จุดเก้า
แปดจุดห้าถึงยี่สิบสอง ยี่สิบสองจุดเก้าถ้าเป็นเกณฑ์เอเชียครับผม
ยี่สิบสองจุดเก้า อ๋อเหรอ
โอเคครับผม
แสดงว่าถ้าเกินกว่านั้นก็คือ
อ่าก็มีแนวโน้มที่
อ้วน
อ่าใช่ครับเป็นน้ำหนักอ่าท้วมอ่าน้ำหนักครับผม
อ้วนระดับหนึ่งสองสาม นะครับก็ง่ายๆวิธีการ วิธีการในการคำนวณก็อย่างนั้น
ครับผม
ทีนี้พอหุ่นพังนะครับเราจะต้องทำอะไร
อืมถ้าเราเป็นคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้ว
ครับครับ
แล้วไปหยุดทานหลังปีใหม่
ครับ
เราก็อาจจะวิธีการคืออย่างแรกคือเราก็กลับมาคุมอาหาร
กลับมาคุมอาหาร
อ่าครับควบคุมอาหารที่ที่คิดว่าเป็นประโยชน์มากขึ้น หลังจากที่เราอาจจะให้รางวัลตัวเองในช่วงปีใหม่ไปแล้วอ่าใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเราก็อาจจะมาดูปริมาณดูแคลอรี่คุมอาหารครับแล้วก็คุมอาหารอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพออาจจะควบคู่กับการออกกำลังกาย
ครับ อืม อืม มันช่วยได้
เนาะช่วยได้ครับออกกำลังกายเป็นตัวเสริมให้ให้สามารถคงน้ำหนักให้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 คงที่แล้วก็
ครับคุม ครับ
บางกิจกรรมบางกิจกรรมเนี่ยไปเพิ่มกล้ามเนื้อก็จะทำให้เราช่วยเผาผลาญปริมาณปริมาณแคลอรี่ได้มากขึ้นด้วย
การคุมอาหารเนี่ยเราต้องเราต้องคำนึงถึงอะไรบ้างครับ
นะครับ อืมถ้าเป็นหลักของเราวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับก็คือเรามองดูที่สารอาหารที่เราควรได้รับต่อวัน
อ่า ครับ อืม
สารอาหารที่เราได้รับต่อวันก็คือมีโปรตีน
อ่า
มีคาร์โบไฮเดรต
ครับ
แล้วก็อีกอย่างคือไขมัน
ไขมัน
ไขมันจริงๆแล้วเราไม่ควรไม่ควรตัดทิ้งซะทีเดียว
ไม่ควรขาด
อ่าไม่ควรขาดเพราะว่าฮอร์โมนบางระบบอาจจะต้องใช้ไขมันอยู่
แต่ ใช่นะครับอย่าไปอย่าไปเข้าใจว่าการตัดไขมันออกเนี่ยคือคือ
นะครับผม อาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็อาจจะเป็นไป
ใช่ นะครับ
บางบางส่วนอาจจะยังต้องการอยู่
ใช่เพราะไขมันมันมีทั้งไขมันดีและไขมันไม่ดี
นะครับ ครับผม ครับผม
นะครับจริงๆแล้วเราก็ยังมีความจำเป็นในการใช้ไขมันในร่างกายอยู่นะครับการคุมอาหารและทีนี้การออกกำลังกาย
ใช่ครับ การออกกำลังกายก็การออกกำลังกายเราก็จะแนะนำสามอย่าง
ครับ
สามด้านก็คือเรื่องของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหรือความอดทนของกล้ามเนื้อ
อืม
ส่วนนี้ที่เราแนะนำสำหรับคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักเพราะว่า
ครับ
คนที่มีกล้ามเนื้อมาก
ครับ
อย่างเช่นผมกับพี่ น้ำหนักเท่ากัน
ครับ
แต่เผอิญพี่น้ำหนัก ส่วนใหญ่เป็นกล้ามเนื้อ
อ่า
การเผาผลาญ ก็จะดีกว่า
เอ้าเหรอครับ
การควบคุมน้ำหนักอาจจะทำได้ง่ายกว่า
ทำได้ง่ายกว่า
สำหรับคนที่มีไขมันเพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยเป็นตัวเหมือนคล้ายๆเตาเผาพลังงาน
ครับ อืม
เราทานอะไรเข้าไปปุ๊บกล้ามเนื้อจะนำสารอาหารนั้นไปเผาผลาญเป็นพลังงาน
อ๋อแสดงว่าคนที่มีไขมันเยอะเนี่ยมันระบบการเผาผลาญมันจะได้ไม่ดีเท่าคนกล้ามเนื้อออก
การใช้พลังงานจะดีกว่า อาจจะน้อยกว่าใช่ครับอาจจะ drop กว่า
อ๋อ
ครับผมอ่าสิ่งแรกก็คือเรื่องของการฝึกกล้ามเนื้อ
นะครับ อ่าการฝึกกล้ามเนื้อ
การฝึกที่ง่ายที่สุดก็คือ body weight
body weight
อย่างเช่นที่เราง่ายๆคือ squat
squat นะครับดันพื้น
ดันพื้น เดี๋ยวนี้ก็จะมีแบบ plank ใช่ไหมครับอ่าอยากมี
ครับ squat ก็คือการการ
ลุกนั่งจากเก้าอี้
การ ลุกนั่งจากเก้าอี้
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะเห็น
อ่า
พี่ออฟของเรานะครับคุณทัพนรินทร์ในสาธิตให้ดูนะครับดันพื้น
อ่าใช่ครับผม ครับผม
ลุกนั่งจากเก้าอี้
ครับ
ทีนี้มันต้องทำกี่ครั้งนานแค่ไหนจนถึงจะสามารถที่จะไปทำให้
อ่า
เราหายหุ่นพังได้
อ่าเรื่องของของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเราก็จะมีข้อแนะนำก็คือเราจะฝึกประมาณวันเว้นวันคือสามวันต่อสัปดาห์
ครับครับ ครับครับ ครับ
หรืออย่างน้อยสองวันต่อสัปดาห์ครับ
อืม
แต่ข้อแม้คือเราจะไม่ทำจันทร์อังคารพุธติดกัน
เอาทำไมครับ
เราจะทำวันเว้นวันเพราะว่าการ
จากการพูดติดกันไม่ได้เลย
เพราะว่า อ่าการฝึกกล้ามเนื้อครับอันอาจจะมีการฉีกขาดหรือการบาดเจ็บของใยกล้ามเนื้อ
อ๋อ
มันต้องการการพักฟื้น
ครับอ๋อ
ครับผมเรา ต้องมีการมีระยะพักให้กล้ามเนื้อเนี่ยได้ได้ฟื้นขึ้นมา
ครับ
ครับผมเพราะว่าถ้าเราทำติดกันทุกวันเนี่ยมันอาจจะเกิดการบาดเจ็บสะสมได้
สังเกตไหมครับเวลาเราไปเริ่มออกกำลังกายครับท่านผู้ชมเวลาเราเริ่มออกกำลังกายออกกำลังกายวันนี้แล้วมันหนักนะครับแล้ววันต่อมาเราจะเจ็บปวดรวดร้าว
ครับ อ่าระบมเมื่อยครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องมีการพัก
ใช่ครับให้กล้ามเนื้อได้ฟื้นตัวขึ้นมาครับ
นะครับเพื่อที่จะ ฟื้นตัวเพราะถ้าสมมติว่าออกกำลังกายเป็นเน้นในตรงนั้นบางคนเขาทำอย่างนั้นนะมันจะเกิดการอักเสบได้แล้วก็มีการฉีกขาดของกล้ามเนื้อได้
ครับผม นะครับอ่าพอถ้าเขาบาดเจ็บเขาอาจจะไม่กลับมาออกกำลังกายอีกอ่าอันนี้ก็
นะครับ เออมันจะเป็นความรู้สึกว่าขยาดเออไม่อยากละ
ฉันไม่อยากละใช่ครับอ่าใช่ครับ
นะครับต้องเว้น
เว้นครับ
เว้นคือเป็นจันทร์พุธศุกร์อย่างเงี้ยเหรอครับ
ควรเว้น พุธศุกร์ใช่ครับถ้าสะดวกสามวันหรือถ้าไม่ใช่ก็คืออาจเป็นอังคารพฤหัสหรือ
ครับ อ๋อ
หนึ่งวันพักสองวัน
แล้วแล้ววันเสาร์อาทิตย์ทำอะไร
เสาร์อาทิตย์อาจจะไปดูซีรีส์หรือเปล่า
นะครับก็อาจจะเว้นไว้ด้วยพักนะครับ
<laughs> เอาอาจจะเป็นวันแล้วแต่แล้วแต่วันที่เราสะดวกแล้วกันครับเนาะอ่า
ครับจันทร์พุธศุกร์คือพักนะครับให้กล้ามเนื้อมันมีการ
ครับผม
คลายตัว
ครับได้มีการพักฟื้นคลายตัวครับผม
นะครับ คลายตัวนี่คือความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อ
ใช้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ
ภาษาอังกฤษใช้คำว่า endurance นะครับ
ครับผมอันนี้คือเพื่อการเพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อ
ครับ
เป้าหมายคืออาจจะอยากให้ได้อำนาจในการเผาผลาญเพิ่มขึ้น และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของหัวใจและปอดครับ
อ๋อ ครับ
ก็คือเรื่องของการเดินวิ่งว่ายน้ำปั่นจักรยานกิจกรรมที่เป็นการกิจกรรมที่ใช้ออกซิเจนได้อย่างต่อเนื่อง
เขาเรียกอะไรนะภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรนะที่เขา
Aerobic exercise
aerobic exercise
แต่ไม่ใช่การเต้นแอโรบิกนะครับอ่าแอโรบิก
ครับ แล้วแล้วมันเกี่ยวเหมือนกับ cardio cardio อะไรไหม
อ่าคล้ายอ่า cardio คล้ายกันครับก็คือครับผมก็จะเป็น cardio หรือว่าเป็น
ใช่ใช่กันเลย ทำให้กล้ามเนื้อหัวใจทำงาน
aerobic exercise ก็คือความหมายคือการใช้ออกซิเจนนะครับ
ครับ
ในการออกกำลังกาย
ความหนักความนานความถี่แค่ไหนครับถึงจะทำให้เรื่องของหุ่นพังมันแก้กลับมาได้
มาเผาผลาญพลังงาน อ่า ครับผม อ่าถ้าเราแนะนำก็คือความหนักอยู่ที่ระดับเบาถึงปานกลาง
เบาถึงปานกลางไม่แต่ละคนไม่เหมือนกันไง
เพราะว่า ใช่ครับอยู่ที่สมรรถภาพถ้า recheck ง่ายๆคือเราออกไปเดินหรือไปวิ่ง
ครับ
แล้วเรายังรู้สึกว่าหายใจเร็วขึ้น
อ่า
หายใจ สามารถพูดคุยได้เป็นประโยคไม่เหนื่อยหอบมากเกินไปครับอันนี้ก็อยู่ที่ปานกลางสมมติเราวิ่งคู่กันครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
แล้วผมวิ่งวิ่งไปผมสามารถพูดคุยโต้ตอบได้จนจบประโยคโดยที่ไม่รู้สึกเหนื่อยหอบ
อ่าแต่ถ้า
อ่าอันนี้อยู่ที่ปานกลาง
<gasps> ทำนาฬิกา
อ่าอ่าแล้ว
อันนี้คือหนักแหละ
ใช่ครับใช่อ่าอันนี้คือหนักอันนี้อันนี้สังเกตเราง่ายๆครับเนาะ
เออนะ ครับครับ
อ่าหรือว่าถ้าเป็นแบบคนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วอาจจะมีแบบนาฬิกาหรือมี
อืม อ๋อใช่
อุปกรณ์ที่ทันสมัยขึ้นในการจับชีพจรใช่ครับผม
คือวัดแคลอรี่จับแคลอรี่มีชีพจรมีแคลอรี่นะครับมีพลังงานที่ใช้
ใช่ครับผม อ่าใช่ครับแต่ถ้าเราไม่อยากเสียเงินในในในส่วนนี้เราก็อาจจะใช้วิธีการสังเกตก็ได้ครับผมประเมินตัวเอง
ใช้ตัวประเมินตัวเอง นะครับแล้วทีนี้ความนานมัน
ความนานนะครับก็เรียก
ความนาน ไอ้ที่ <gasps> อย่างเงี้ยจะจะห้านาทีจะครึ่งชั่วโมง
อ่า ก็แยก อ่าปานกลางนะครับก็ประมาณอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง
ครับครับ
หรือถ้าตาม recommend ถ้าเป็นวัยทำงานครับ ร้อยห้าสิบ นาทีต่อสัปดาห์
ร้อยห้าสิบนาทีต่อสัปดาห์
อ่า สามถึงห้าวัน
แสดงว่าทำทีเดียวไม่ได้
อ่าทำอ่าใช่ครับ
หมายถึงร้อยห้าสิบนาทีวันเดียวเลยอาทิตย์หนึ่งวันเดียวเลยวัน
อาจจะหนักเกินไปอ่า
<laughs> เราก็ต้องแบ่ง
ใช่ครับ
นะครับก็เอาสามสิบนาทีต่อวันแล้วก็แบ่งใช่ไหม
ครับผม ถ้าเป็นสามสิบนาทีก็จะห้าวันก็ได้ร้อยห้าสิบนาทีประมาณนั้นครับผมแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของต้องการใช้
ครับครับครับ
ไขมันในการออกกำลังกายครับ
ครับ
ต้องการเป้าหมายที่ไขมันควรเป็นระดับกิจกรรมที่เบาหรือปานกลางไม่ควรเป็นหนัก
อืม ครับ
เพราะว่าอัตราการใช้ออกซิเจนครับถ้าเรา ทำหนักๆเราจะทำได้สั้น
อืม
แต่ถ้าเป้าหมายของการใช้ออกซิเจนครับจะมีเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง
ครับ
ก็คือถ้าได้เกินยี่สิบห้านาทีขึ้นไปเนี่ย จะเป็นเป้าหมายที่ดีมากครับเพราะว่าหลังยี่สิบห้านาทีเนี่ยร่างกาย
เอาเหรอครับ
ได้รับออกซิเจนมีการเผาผลาญได้อย่างเป็นระบบและเข้าเข้าเข้าวัฏจักรการเผาผลาญและร่างกายจะเริ่มดึงไขมันมาใช้ครับ
ครับ ครับ
ในในข้อแม้คือต้องเป็นระดับปานกลางที่ทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ที่เรายังไม่รู้สึกว่าหนักมากเกินไป
อ๋อ ครับ
อย่างเช่น นัก อ่าเดิน
ครับ
เราจะทำได้นาน
ครับใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ เราจะทำได้นานก็คือมีการดึงเอาไขมันออกมาใช้ในการเดิน
อ๋อถ้าถ้าทำถ้าทำนานๆมันจะมีการดึงไขมันออก
ใช่ครับหรือว่าอย่างเช่นนักวิ่งร้อยเมตร
ครับ
วิ่งแค่สิบวินาที
วิ่งระยะสั้นเนี่ย
ร่างกายไม่ทันได้ดึงไขมันมาใช้ครับร่างกายเป็นการดึงพลังงานที่สะสมอยู่ในกล้ามเนื้อเท่านั้น
ครับมัน ก็คือจากโปรตีนจากคาร์โบไฮเดรต
อ่าเลย อ่าจากคาร์โบไฮเดรตที่อยู่ในกล้ามเนื้อเท่านั้นครับผม
คาร์โบไฮเดรต ครับน้ำตาลอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับแต่ถ้าเป็นการกิจกรรมที่มีระยะเวลานานขึ้น
อ๋อ
ร่างกายจะสามารถดึงไขมันมาได้มากขึ้น
คือประมาณหลังคือยี่สิบห้านาทีขึ้นไป
อ่าครับผมที่เราถึงแนะนำว่าทำไมต้องเป็นสิบนาทีต่อเนื่องกิจกรรมที่มีมีความต่อเนื่อง
อ่า ครับ
อย่างน้อยก็ให้ได้สามสิบนาทีก็จะดีอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับทีนี้ความถี่ของการออกกำลังกายแบบการการทำให้มันเป็น aerobics exercise
อ่าครับ
หรือหรือ cardio เนี่ยเนาะ
ครับผม
นะครับมันจำเป็นจะต้องทุกวันไหมหรือวันเว้นวันเหมือนกันกับออกกำลังกายความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ
อ่าครับอันนี้ขึ้นอยู่กับความหนักที่ผมบอกไปตอนต้นถ้าเป็นเบากับปานกลาง
ครับ ก็ได้ทุกวัน
สามารถทำได้ห้า ห้าวันหรือทุกวันก็ได้
ครับผม
แต่ถ้าเป็นหนักมากเกินไปที่มีความรู้สึกว่าเหนื่อยหอบหัวใจเต้นเร็วมาก
ครับ
ขึ้นอาจจะเป็นวันเว้นวัน
อ๋อ
ก็ได้ครับขึ้นอยู่กับความหนักของกิจกรรมนั้นๆ
ใช่ไหมครับแล้ว
อย่างเช่นงานบ้าน
อ่างั้นงานบ้านก็ทำอย่างต่อเนื่อง
กวาดบ้านถูบ้าน ทำต่อเนื่องอันนี้ทำได้ทุกวัน
อ่า
บ้านสะอาดด้วยนะครับอ๋ออย่างเงี้ยครับ
อ๋อ มันไม่รู้สึกว่าเป็นการออกกำลังกายนะสิ
อ่า
ทำงานบ้านก็กวาดบ้านไปล้างถ้วยล้างชามเอ๊ะไปออกกำลังกายตอนไหนประมาณนี้
อ่า อ่า ถ้าเรามีอ่าการออกกำลังกายครับคือกิจกรรมที่มีการเคลื่อนไหวร่างกายและมีการทำต่อเนื่อง
ครับ อืม
สิบอย่างน้อยสิบนาทีขึ้นไป
ครับ
ก็จะได้ประโยชน์ต่อหัวใจและปอดและอ่า
ต่อต่อหัวใจแล้วก่อน
ก็ทำงานบ้านดีกว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับอ่า
อ่า เออเพราะงานบ้านก็ได้งานด้วย
เป็นโอกาสในการใช้แคลอรี่ที่เราทานไปด้วย
เออใช่ใช่
ในช่วงปีใหม่ นะครับ
บางคนคำนวณแต่เฉพาะวิธีการในการใช้แคลอรี่ต่อวัน
ครับ
กินอาหารจะต้องเท่านี้นะร่างกายของคนเราวันหนึ่งจะใช้เท่านี้แล้วคำนวณแล้วออกกำลังกายไม่ออกก็มีนะครับและทีนี้ถามว่าประเภทของการออกกำลังกายที่ทำให้
ครับ
หุ่นพังหลังปีใหม่เนี่ยกลับมาเป็นปกติเนี่ยมันควรจะมีอะไรบ้างครับที่ยกตัวอย่างมาเมื่อสักครู่
อ่าถ้า
น้องน้องออฟนะครับน้องออฟหรือทัพนริศนี่แหละนะครับว่าการเดิน
ครับผม ครับ
ถ้าเดินนานนะก็มันจะได้ได้ ได้การเผาผลาญพลังงานเยอะมีอะไรอีกครับ
ใช่ครับ ครับผม อ่าก็จะแนะนำเป็นเรื่องของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ
ครับ
squat ด้วย
สควอตด้วย
อ่าเป็น bodyweight ก็ได้ครับ
bodyweight ก็ได้ก็ทำต่อเนื่องกันนี่ใช่ไหมครับ
หรือ ใช่ครับผม
นะครับ bodyweight หรือการวิ่ง
การวิ่งการเดินครับการเดิน
การวิ่งการเดิน นะครับการว่ายน้ำ
ได้ครับผม
นะครับแต่มันก็ต้องมีอุปกรณ์เยอะเนาะ
ใช่ครับ
กระโดดเชือกอะไรที่มันต่อเนื่องได้
กระโดดเชือก ใช่ครับผม
นะครับแล้วมีการทดลองหรือฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อได้ด้วยท
ครับผีม
นี้อยากถามว่าเรื่องของการออกกำลังกายที่เพิ่มการแข็งแรงของกล้ามเนื้อเนี่ย
ครับ
นะครับมัน ไม่มีอุปกรณ์เนี่ยมันเล่นโดยโดยโดยตัวเองได้ไหมโดยที่ไม่มีอุปกรณ์ไม่มีฟิตเนสอย่างกองกิจกรรมทางกายเนี่ย
ได้ครับ อ่า อยู่ที่บ้าน
ครับ
ใช่ไหมครับก็ก็จะใช้เป็น bodyweight นะครับน้ำหนักตัวเราเอง
ครับ
ครับผมอ่า
อ๋อแต่ที่บอกว่าวิดพื้น
ใช่ครับผม
นะครับหรือหรือท่าอื่นๆก็มี
ใช่ครับผม
ครับนั่นนั่นคือสิ่งที่เรียกได้ว่าการ ดูแลสุขภาพร่างกายไม่ว่าจะเป็นการกินหรือการออกกำลังกายมันช่วยทำให้หุ่นพังๆกลับมาได้แล้วทีนี้หุ่นพังแบบเพล กล้ามเนื้อหน้าท้องไม่มีทำไง
อ่าก็
เราอยากให้มันกลับคืนมาซิทอัพได้ไหม
อ่า ซิทอัพได้ครับได้ซิทอัพแต่ก็ถ้าดูว่าเราไม่เคยซิทอัพเราก็อาจจะแบบเซตในท่าที่เบานิดนึง
ซิทอัพก็ได้ ครับครับ
ครับการการฝึกก็จะมีแบบถ้าลุกแบบ full sit up ไม่ได้เราก็จะแค่กอดอกแล้วก็ยกขึ้นมาให้ไหล่ลอยเล็กน้อยแค่นี้กล้ามเนื้อก็ทำงานแล้วครับสำหรับมือใหม่
อ่า ครับ
ครับผม
ครับผมประเด็นนั้นจะเป็นการเจาะลึกนะครับเรื่องของการออกกำลังกายซึ่งตอนต่อไปเราอาจจะพูดคุยเรื่องนี้นะครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องพื้นฐานของการไปกินเยอะๆนะครับแล้วก็การ
ครับผม
ทำยังไงถึงจะต้องมาฟื้นตัวให้มันกลับคืนมาได้นะครับโดยการ ออกกำลังกายที่ต่อเนื่องนะครับ มันมันหวังผลได้ไหมครับว่าหลังจากปีใหม่มาเนี่ยพอหุ่นพังมาระยะเวลาแค่ไหนมันจะทำให้น้ำหนักลดแล้วมันลดลงได้เยอะไหมเดือนนึงกลับคืนมาสู่สภาพปกติได้ไหมถ้าสมมติว่าน้ำหนักขึ้นสักโลสองโลอะไรประมาณนี้
อ๋อถ้าขึ้นสักโลสองโลเนี่ยครับก็ก็หนึ่งเดือนเนี่ยก็อาจจะทำได้ครับก็
เริ่มครับ
อย่างน้อยก็ลดสัปดาห์ละประมาณห้าร้อยแคลอรี่
ห้าร้อยไม่หมายถึง
ก็ห้าร้อยถึง
ในช่วงของการออกกำลังกายนี่ใช่ไหมครับ
สามร้อยถึงห้าร้อยใช่ครับใช่ครับ
ห้าร้อยแคลอรี่ต่อต่อสัปดาห์
ประมาณ ต่อต่อสัปดาห์ก็ได้ครับได้ลองดูครับ
ต่อสัปดาห์ นะครับ
ลองเริ่มต้นดู
ครับ
ครับผม
ทั้งนี้ต้องคำนึงว่าอย่าไปกินมันเพิ่มมากนักนะครับต้องต้องดูแลเรื่องอาหารด้วย
ครับผมอ่า ครับ
นะครับแล้วแล้วเรื่องของการงดอาหารเนี่ย การงดอาหารโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันมันจะช่วยทำให้ ร่างกายเราดีขึ้นไหมบางคนทานเช้ากลางวันหนักหน่อยเย็นไม่ทานเนี่ยมันช่วยไหม
อ๋ออ่าอันนี้ต้องดูที่ร่างกายครับว่าปริมาณแคลอรี่ที่ที่ที่ได้รับเนี่ยน้อยเกินไปไหม
ครับ
ถ้าถ้าได้น้อยเกินไปครับร่างกายอาจจะจำว่ามื้อต่อไปอาจจะทานได้น้อยแทนที่ร่างกายจะกระตุ้นให้เผาผลาญ
ครับ ครับ
ร่างกายอาจจะ drop พลัง drop การเผาผลาญลงไปอีก
เออ
อ่าร่างกายอาจจะกลับไปอยู่ในภาวะที่แบบเขาเรียกว่าอะไรครับจำศีลเหรอครับอ่าเนาะให้
เออเหมือนเหมือนกับจำศีลใช่ไหม
ร่าง เอ่อเหมือนกับจำศีลก็คือ
ครับ
คิดว่าเดี๋ยวมื้อหน้า จะได้รับพลังงานน้อยร่างกายก็จะต้องเป็นการตอบสนองของร่างกายในการประหยัดพลังงาน ก็โดยการลดการเผาผลาญลง
นี่เป็น ใช่เป็นประเด็นที่น่าสนใจครับบางคนใช้วิธีการในการ
อ่า
งดอาหารเหลือมื้อหนึ่งต่อวันนะครับปรากฏว่าเอ้าทำไมน้ำหนักขึ้นแล้วมันอ้วนขึ้นด้วยนี่แหละครับ
อ่า ใช่ครับ
มันเป็นปฏิกิริยาของการทำงานของร่างกายด้วย
ใช่ครับเป็นการเขาเรียกว่าการคงคงคงสภาพร่างกายให้สามารถ
ครับ
ดำเนินกิจกรรมต่างๆได้ได้ปกติที่สุดก็คือ
ครับ
drop พลังงานอันไหนที่ไม่จำเป็นก็จะ drop ลง drop ลง
ครับ
แล้วร่างกายก็จะจำว่าเนี่ยเท่านี้นะพอแล้วพอ
อ่า
เกิดเกิดวันไหนวันหนึ่งขึ้นมาอยากกินสามมื้อขึ้นมา
ครับ
แคลอรี่เข้ามาปั๊บร่างกายจำว่าเผาผลาญแค่นี้ไม่สามารถเผาผลาญได้ก็จะกลายเป็นว่าเขาเรียกว่าคล้ายๆกับ yoyo effect อะไรเงี้ยครับประมาณนี้
มีประเด็นที่น่าสนใจเยอะครับน่าสนใจมากแล้วก็เราจะคุยกับ น้องออฟนะครับหรือทัพนฤทธิ์ซ่อนกลิ่นนี่อีกหลายตอนนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมในรายละเอียดอีกเยอะนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว ต้องขอบคุณ นะครับคุณทัพนฤทธิ์ซ่อนกลิ่นนักวิชาการสาธารณสุขของกองกิจกรรมทางกายเพื่อสุขภาพกรมอนามัยเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
เวลาของรายการหมดลงแล้วครับตอนหน้าเราจะมีเรื่องรายละเอียดที่น่าสนใจอย่าลืมติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ
Fit and Firm ครับ Fit and Firm หลังจากออกกำลังกายเสร็จเรียบร้อยนะครับหุ่นจากพังก็กลับมาดีได้ฟื้นฟูสุขภาพดูแลทางด้านอาหารการกินตลอดจนการออกกำลังกายนะครับทำให้ร่างกายกลับคืนสู่สภาพปกติแล้วทีนี้ต่อไปในอนาคตก็อย่าทำให้มันพังอีกแล้วกันนะครับดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยวันนี้ Exclusive Health Talk เวลาหมดลงแล้วครับต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและวิทยากรของเราที่มาพูดคุยกันทุกช่วงรายการเลย วันนี้ผมนิตินันท์พันธวีกองสุขศึกษากรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ